สำหรับ Error Code L5 นะครับ ก็มีอาการเสียหลักๆ ก็คืออุปกรณ์ 3 ตัวเหล่านี้ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ครับ ต่อจากคลิปก่อนหน้านะครับที่ผมได้ guideline นะครับแนะนำวิธีการตรวจเช็คอาการ L5 ไปนะครับ ซึ่งผมได้เกริ่นเอาไว้ตอนนั้นว่าจะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ในบางอาการอุปกรณ์ชิ้นเดียวกันแต่อาจจะฟ้องโค้ดได้หลาย ๆ อย่างนะครับ โดยอุปกรณ์หลัก ๆ บนแผงวงจรอินเวอร์เตอร์นะครับ ถึงแม้หน้าตาภายนอกนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน อันนี้คือตัวอย่างของแผงบอร์ดอินเวอร์เตอร์ของไดกิ้นนะครับ ถึงแม้หน้าตาภายนอกมันจะดูไม่เหมือนกันตามแต่รุ่นนะครับ แต่หลักการและอุปกรณ์สำคัญก็จะมีเหมือนกัน โดยอุปกรณ์หลักๆนะครับ ถ้าไล่เรียงนะครับ จะมีตัวสำคัญอย่าง power transistor ครับ หรือว่า IGBT คือตัวนี้นะครับ อุปกรณ์สำคัญสุดสำหรับสร้าง drive inverter นะครับ ไม่เปลี่ยนความถี่นะครับ แล้วก็ตัวไดโอด bridge ครับ ตอนนี้แปลงไฟกระแสสลับเป็นกระแสตรงนะครับ แล้วก็ตัว C400 ที่จะฟิลเตอร์หรือว่าไฟกระแสตรงที่ยังไม่เรียบนะครับทำให้เรียบยิ่งขึ้น หรือว่ารักษาระดับแรงดันให้คงที่นั่นเอง ก็คือ C400 3 ตัวนี้เป็นตัวหลักครับที่พบว่ามันมีการชำรุดหรือเสียได้บ่อยที่สุดนะครับ มากกว่า จุดอื่นๆ บนแผงวงจรครับผมเพราะว่า ตัวหลักๆเหล่านี้เป็นกำลังค่อนข้างสูงครับผมตามที่ผม ได้แนะนำไปตอนคลิป Error Code L5 นะครับ 3 ตัวนี้นะครับ ถ้า 3 ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งเสียก็มีโอกาสที่จะเป็น Error Code L5 ได้ทั้งหมดนะครับถ้าใครอยากรู้เหตุผลก็ลองกลับไปชมคลิปก่อนหน้านี้ดูครับ ผมได้อธิบายไว้ว่าทำไมถ้าพวกนี้เสียมันถึงทำให้กินกระแสสูงนั่นเอง ทีนี้ ใน 3 จุดนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาตรวจวัดตรวจเช็คดูนะครับ เบื้องต้นแจ้งก่อนนะครับว่าเป็นการตรวจเช็คเบื้องต้นโดยคร่าวๆครับ เพราะว่านอกจากอุปกรณ์ตัวใหญ่ๆ เหล่านี้จะเสียแล้วบางทีอุปกรณ์ยิบๆย่อยๆนะครับ อย่างตัว R ตัวเล็กๆนะครับ ไฟเลี้ยงนะครับ หรือว่าภาควงจรอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่มีสัญญาณตอบสนองมานะครับ แต่ว่าถ้าลึกไปกว่านั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับ อันเนื่องจากว่าตัว เจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับ เขาไม่ให้ตัววงจร schematic มานะครับ ก็คือวงจรอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับ เพื่อป้องกันการ Copy หรือลอกเลียนแบบนั่นเองครับ เป็นลิขสิทธิ์ของเขานั่นเอง ดังนั้นเราได้แค่ดูภาพรวมอุปกรณ์หลักๆ เท่านั้นครับง่ายที่สุดก่อนก็คือภาควงจรหลักๆนะครับ หากเราเช็คแล้วมันเสียเนี่ยก็ชัดเจนครับ อาจจะพอหาซื้อได้นะครับ แต่ถ้ามันไม่เจอจริงๆแล้วเราเช็คอย่างอื่นรอบคอบแล้วไม่ได้เสียนะก็คงต้องเปลี่ยนแผงบอร์ดใหม่นะครับมาดูวิธีการตรวจวัดกันนะครับผมจะเริ่มจากตัวไดโอด bridge ก่อนนะครับทีนี้มาดูวิธีการวัดนะครับถ้าดูสังเกตนะครับที่ตัวไดโอด bridge ก็จะมีนะครับสัญลักษณ์เครื่องหมายลบนะครับเครื่องหมายคลื่นทรายนะครับเหมือนกันตรงกลางนะครับตรงสองขาแล้วก็บวกนะครับ จะวัดทางด้านไหนก็ได้ครับด้านบนมันก็จะมีระบุไว้เหมือนกัน นะครับก็จะมีบวกสัญลักษณ์ทรายตรงกลางแล้วก็ลบเหมือนกันวัดตรงไหนก็ได้แล้วแต่จะสะดวกนะครับผมขออนุญาตวัดด้านล่างนะครับไฟ220ที่เป็นกระแสสลับเนี่ยมันก็จะเข้าตรงเป็นเครื่องหมายทรายนะครับแล้วก็มันจะไม่คำนึงถึงขั้วนะครับของวงจร bridge นะครับของตัวไดโอด bridge แล้วก็ออกมาก็จะเป็นบังคับไม่เป็นขั้วลบเลยตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกนะครับเราจะมาดูว่าไดโอดตัวไหนในวงจร bridge ของ ไดโอด bridge ตัวนี้นะครับ มันช็อตหรือขาดบ้างนะครับ วิธีการก็คือ ตั้งย่านนะครับที่เป็น วัดไดโอดนะครับโหมดไดโอดนะครับตรงนี้ยังเป็นเมกะโอห์มอยู่ก็คือหน่วยเป็นค่าความต้านทานนะครับเป็นโอห์ม กดเปลี่ยนฟังก์ชันหรือเปลี่ยนโหมดครับและแต่ยี่ห้อและแต่รุ่นของมิเตอร์นะครับจะมีสัญลักษณ์ไดโอดปรากฏขึ้นมานะครับโดยสัญลักษณ์ นี้หรือโหมดไดโอดเนี่ยลักษณะการใช้งานคือถ้าเรามันจะต้องเป็น OL ฝั่งหนึ่งและเราสลับขั้วสายมันก็จะขึ้นเป็นค่าแรงดันตกคร่อมของไดโอดซึ่งไดโอดแต่ละชนิดจะตกคร่อมไม่เท่ากันนะครับ มาดูนะครับ เอาขั้วลบครับจิ้มตรง เอาสายสีดำนะครับซึ่งเราบอกว่าเป็นไฟลบเนี่ยต่อตรงจิ้มตรง ขั้วลบนะครับแล้วก็วัด ทรายตรงกลางนะครับ เป็น Infinity นะครับเป็น OL นะครับอีกอันนึงก็เป็น OL นะครับแล้วก็วัดขาบวก ก็ OL นะครับทีนี้ให้ยกสายมิเตอร์ก่อนยกสายมิเตอร์ฝั่งสีดำอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็วัดกับเตี้ยว2ตรงกลางโดยทางนี้สีแดงเป็นตัวยืนนะครับเป็นตัวที่อยู่กับที่ ได้ OL ทั้งหมด ได้ OL ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาก็สลับสาย ปึ่งสลับสายนะครับแดง ซ้ายมือนะครับไว้ตรงกลางจิ้มตรงขั้วลบนะครับ แล้วก็วัดได้แรงดันตกคร่อมนะครับตรงไดโอด 0.458 ตรงอีกขาหนึ่งก็ 0.457 นะครับพอๆกันได้ครับแล้วก็สุดท้ายเป็น P แล้ว 0.8 เห็นว่าตรงลบกับบวกเนี่ยมันจะได้ประมาณ2เท่าของขาตรงกลางนะครับเพราะว่าวงจรมันเปรียบเสมือนกับตัวไดโอด2ตัวต่ออนุกรมกันอยู่ครับมันจะประมาณ2เท่า ทีนี้ก่อนที่จะจบก็ยกอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เอาสายสีดำขวามือเป็นเส้นหลัก จิ้มตรงกลางนะครับ2ครั้ง ได้ แรงดันถูกคร่อมเหมือนกันนะครับ โอเคครับแสดงว่าไดโอดตัวนี้ปกติครับถ้าหากมันขึ้น เป็นแรงดันค่าอื่นหรือว่าเป็น OL ทั้งที่ฝั่งเดียวกันมันจะต้องขึ้นเป็นแรงดันถูกคร่อมนั่นเองนะครับให้สรุปก็คือว่าฝั่งหนึ่งจะต้อง OL ฝั่งหนึ่งจะต้องมีแรงดันและแรงดันตรงนั้นจะต้องอยู่ในช่วง 0.4 ถึง 0.6 แบบนี้ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดมันช็อตเป็น0ช็อตแบบนี้ครับ ช็อตนี่คือช็อตในวัดแล้วขึ้นเป็น0โวลต์แบบนี้ก็คือช็อตแล้วนะครับหรือว่า จิ้มแล้วขึ้นเป็น OL แสดงว่า ขาดนะครับ สรุปก็คืออันนี้ไดโอดยังดีอยู่นะครับต่อมานะครับก็คือตัวเก็บประจุครับตัวเก็บประจุผมจะไปตามลำดับนะครับตัวเก็บประจุตรงนี้ก็คือ C400 ที่ผมบอกไว้ก่อนหน้าครับซึ่ง C400 เนี่ยอย่างที่ผมบอกไว้ในคลิปก่อนหน้านี้คือ อาจจะฟ้องโค้ดเป็นโค้ด U2 ว่าไฟตกก็ได้หรือจะเป็น L5 ว่าพอเกิดการไฟตกและกระแสสูงก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับตรงนี้มิเตอร์จะต้องวัดค่าที่เป็นค่าตัวเก็บประจุได้นะครับ ผมยังอยู่ย่านตรงนี้อยู่แล้วผมกดเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับ สัญลักษณ์มันจะเปลี่ยน นะครับ นี่ครับมันจะเปลี่ยนหน่วยเป็นนาโนฟารัดนะครับอันนี้ก็แล้วแต่มิเตอร์ ทีนี้ผมจะวัด คร่อมขั้ว C เลยนะครับไม่จำเป็นนะครับไม่มีขั้วนะครับ โอเคได้ 5.79 นะครับ 5.8 ประมาณนั้นครับ 5.79 ไมโครฟารัด นะครับไมโครฟารัด มาดูสิครับที่ตัวมันต้องได้เท่าไหร่นะครับ ตัวมันตัวเก็บประจุตัวนี้จะเป็น20ไมโครฟารัดครับนั่นแสดงว่าตัวเก็บประจุตัวนี้เสื่อมสภาพแล้วครับจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับแต่ว่าก่อนที่จะดู เรามาดูตัวสำคัญตัวสุดท้ายก่อนนะครับก็คือตัว IPM นะครับตัว IPM หรือว่า IGBT นะครับตัว Inverter Power Transistor นะครับ โดยถ้าจะสังเกต ดูให้ดีนะครับ มันจะมี UVW โดยวงจรนี้จะต่อกันอยู่ลักษณะประมาณนี้ครับ คอมอินเวอร์เตอร์ทุกรุ่นนะครับทุกตัวจะเป็นเหมือนกับเป็นคอม3เฟสนะครับเพราะว่าตัว power transistor เนี่ยจะจ่ายมาเป็น ไฟบวกก็จริงนะครับแต่ว่าจะมีตัวสวิตช์ UVW เนี่ยสวิตช์ให้มีการทำงานเหลื่อมๆกันเพื่อให้โรเตอร์มันหมุนได้นะครับก็เปรียบเหมือนเป็นไฟ3เฟสแต่เป็น3เฟส DC นะครับไฟกระแสตรง3เฟส วิธีการนะครับก็คือนะครับให้เราใช้สายสีดำนะครับ จิ้มตรงที่เป็นไฟลบนะครับ แล้วก็วัด UVW ตามลำดับครับ วัดแล้วไม่ขึ้นนะครับ เป็นตัว L นะครับ U ก็ไม่ขึ้นนะครับ V ก็ไม่ขึ้นนะครับ P ก็ไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้ เอา P คงอยู่กับที่บ้างนะครับ เอา P อยู่กับที่ยกสายสีดำขึ้นนะครับ วัดเหมือนกันนะครับ วัด U ไม่ขึ้นนะครับ UV ไม่ขึ้นนะครับ W นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ โอเคครับ เที่ยวหนึ่งครับ ไม่ขึ้นทั้งหมดนะครับ แบบนี้ถือว่าโอเคนะครับ ทีนี้ก็สลับสายนะครับ สลับสายครับทำเหมือนกันเลย จิ้มนะครับ แล้ววัด U V W นะครับ ได้ 0.49 นะครับ ตัว V ได้ 0.49 ตัว U ได้ 0.49 เหมือนกัน แล้วก็เป็นตัว P นะครับ ก็ได้เป็น 2 เท่าของ UVW นะครับ คล้ายๆกับไดโอดเลยนะครับก็วงจรภายในก็ต่อออกมาคล้ายๆกัน ถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าโอเค ทีนี้อีกนิดนึง ยกสายสีแดงขึ้นครับ แล้วก็วัด U V W นะครับ ได้เท่ากันนะครับ แล้วก็วัด บวกลบก็ได้เป็น 2 เท่าของตรงกลางของ UVW นะครับ เหมือนกับไดโอดเลย แค่ขาตรงกลางเพิ่มมาเป็น 3 ขา แต่ไดโอด มันมี 2 ขา สำหรับ Error Code L5 นะครับ ก็มีอาการเสียหลักๆ ก็คืออุปกรณ์ 3 ตัวเหล่านี้ครับ ตัวใหม่ก็คือไดโอด bridge ครับ ตัวเก็บประจุ C 420 ไมโครฟารัดนะครับ แล้วก็ตัว Power Transistor นะครับ หรือว่า IPM หรือว่า IC IGBT นะครับ มีโอกาสเสียได้ อุปกรณ์ที่ยังพอหาซื้อได้บ้านเราก็คือตัวเก็บประจุ C 400 นะครับ ค่า220 ไมโครฟารัดตรงนี้นะครับ หาซื้อได้ ไดโอด bridge ตัวนี้ก็หาซื้อได้ แต่ตัวที่จะหาซื้อไม่ได้แล้วก็อาจจะหายาก แล้วก็ราคาสูงก็คือตัวนี้ ดังนั้นถ้าตัวนี้เสียหรือช็อตเนี่ย น่าจะต้องเปลี่ยนแผงใหม่ครับ หรือว่า ใครสามารถหาบอร์ดเก่าที่จุดอื่นเสีย แต่ตัวนี้ยังดีอยู่ก็เอามาเปลี่ยนก็ได้นะครับ ตรงนี้จะสรุปให้อีกครั้งก่อนทิ้งท้ายนะครับ ก็คือหลักการในการวัดจริงๆมี 2 เทคนิค ก็คือเทคนิควัดค่าตัวเก็บประจุนะครับ อันนี้ต้องใช้มิเตอร์ที่มีวัดค่าตัวเก็บประจุได้นะครับ แล้วก็วัด on board ได้ ถ้าเป็นมิเตอร์บางตัววัดไม่ได้ หรือว่าต้องการความชัวร์ให้ลอยขาหรือถอดออกมาวัดจากแผงนะครับ แต่ถ้าใครมีมิเตอร์คุณภาพดีๆ ก็จะสามารถวัด on board ได้ แล้วก็เทคนิคที่ 2 คือวัดโหมดไดโอดซึ่งใช้ได้กับอุปกรณ์ 2 ตัวนี้ เพราะว่าอุปกรณ์ภายในของมัน จะมีไดโอดอยู่ข้างในนั่นเองนะครับ เทคนิคการวัดก็คือให้เราวัดทุกขานะครับ โดยจดจำมีเทคนิคในการวางมือนะครับ ว่าตรงไหนเพื่อให้ได้เราวัดได้ทุกจุดทุกลักษณะทุกแบบนะครับ โดยวัดแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับคำว่าไม่ขึ้นก็คือเป็น OL นะครับ คือเขาค่าความต้านทานเป็น Infinity นะครับ คือกระแสไฟฟ้าไหลผ่านไม่ได้นะครับ แล้วก็พอเราสลับสายไฟแล้วก็จิ้มดูอีกแบบหนึ่งแบบนั้นก็จะมีแรงดันตกคร่อมทั้งหมดสำหรับไดโอด bridge เนี่ยตรงกลางจะตกคร่อมอยู่ที่ประมาณ 0.4 ถึง 0.6 นะครับ แบบนี้ถือว่าโอเค ส่วนถ้าคร่อมกันเลยระหว่างบวกกับลบจะได้ประมาณ 2 เท่าของการวัดตรงกลางนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นไดโอด 2 ตัวต่ออนุกรมกันอยู่ จะได้ประมาณ 0.8 กว่าๆโดยประมาณนะครับ ส่วนตัว IGBT เหมือนกันนะครับ ความแตกต่างอยู่แค่ตรงที่มันเป็นวัดขา U V W นะครับ มี 3 ขามากกว่าตรงไดโอด bridge วัดเหมือนกันครับ จิ้มไว้ตรงกลาง จะต้องขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นก็คือ OL เป็น Infinity ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ เป็น มีเกิดแรงดันตกคร่อมเกิดขึ้น ซึ่งแรงตกคร่อมก็อยู่ในช่วงประมาณ 0.4 ถึง 0.6 เช่นกัน อยู่ในช่วงนั้นถือว่าโอเค โดยวัดทั้ง 3 จุดนะครับ ถ้าค่าผิดเพี้ยนไปจากนี้ถือว่าเสียนะครับ แล้วโดยเวลาวัดคร่อมระหว่าง P กับ N นะครับบวกกับลบเนี่ยตรงไฟสูงเนี่ยก็จะต้องได้ประมาณคูณ 2 หรือ 2 เท่าของขา UVW นั่นเองก็ประมาณ 0.8 กว่าๆโดยประมาณนะครับ ได้ตามนี้ถือว่าโอเค เวลามันเสียก็กรณีที่มันควรจะเป็นแรงดันตกคร่อม แต่มันดันกลายเป็น OL นะครับแสดงว่าไดโอดขาดนะครับ แต่ถ้าเกิดหรือถ้าหากว่าวัดแล้วได้0โวลต์แสดงว่าไดโอดช็อตนะครับ อันนี้เราจะสามารถตัดสินใจได้นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวไหนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับช่างนะครับ หรือว่าผู้ใช้งานที่มีเทคนิคนะครับ มีพื้นฐานด้าน ช่างสักหน่อยหนึ่งสามารถวัดได้นะครับ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้แผงตรงนี้สามารถหาซื้อได้นะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะซ่อมหรืออุปกรณ์บางตัวหาซื้อไม่ได้ ก็สามารถติดต่อช่างสามัญประจำบ้านได้นะครับ ผมมีอุปกรณ์ หลายๆตัวนะครับ ผมสามารถจัดหาให้ได้นะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่างไอด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากกันอีกติดตามนะครับ จะได้มีอะไรดีๆ มาแบ่งปันข้อมูลกัน วันนี้ผมช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างไอต้องลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กาแฟสมุนไพรคอดี้บูสเตอร์ กาแฟถั่งเช่าทิเบต ผสมเห็ดหลินจือแดง หอมเข้มสุขภาพดีไม่มีน้ำตาล สนใจโทร 095 506 0281